วันนี้เราจะมาพูดถึง ห้า สิ่งที่ควรบอกตัวเองในทุกๆวันกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับว่าทุกวันเนี่ยอาจจะเหนื่อยล้ากันมาจากทุกวันไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่วันนี้คุณมีความสุขดีหรือเปล่าครับ ลองมาดูนี้ครับ ห้า ข้อนี้ถ้าคุณทำได้ในทุกๆวันนะ ก็อาจจะทำให้ชีวิตคุณเบาขึ้นนะครับ สบายขึ้นนั่นเองและอาจจะมีความสุขในทุกๆวันได้เลยนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าคนอื่น การที่คุณออกไปข้างนอกนะครับ คุณก็จะเจอผู้คนมากมายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือการทำงานการใช้ชีวิตนะครับ บางทีเราอาจจะเห็นคนที่เก่งมากๆ เราอยากทำอย่างงู้นให้เก่งเหมือนเขาอะไรแบบนี้เนาะ หรือเรากลัวว่าเราจะด้อยกว่าใครอะไรแบบนี้เป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นเตรียมใจไว้เลยว่ามันเป็นเรื่องปกติ มันต้องมีเรื่องที่เราดีกว่าเขาแล้วแย่กว่าเขา ต่อให้วันนี้คุณบอกว่ายังไม่มีเลย แต่สักวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็มีนะครับ ฉะนั้นเตรียมใจเอาไว้ เรื่องนี้ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณเตรียมใจเริ่มต้นในเรื่องนี้ได้นะ ชีวิตคุณก็จะเบาขึ้นไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับ ฉะนั้นคิดเอาไว้เลยไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะขอนะในเรื่องนี้คือความซื่อสัตย์ ขอให้คุณซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับคนอื่นๆนะครับ ก็พอแล้วกับตัวเองก็พอแล้วว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงรับได้นะครับ อย่างจริงใจจริงจัง แค่นั้นเองครับ ถ้าวันนี้เหนื่อยไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ ก็เป็นเรื่องที่สองที่อยากจะฝากไว้นะ ถ้าวันนี้คุณออกไปทำอะไร ใช้ชีวิตแล้วคุณเหนื่อยนะครับ ไม่ได้แปลว่าคุณกำลังอ่อนแออยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะกำลังแปลว่าเรากำลังพยายามอยู่นั่นเอง การที่เราเหนื่อยแสดงว่าเรากำลังพยายามทำอะไรอยู่ พยายามคิดอยู่ ร่างกายเรามันพยายามที่จะก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง ร่างกายเรามันพยายามที่จะหาวิธีแก้ไขนะครับ เพื่อให้มันไปได้ด้วยดีกว่านี้ ฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเหนื่อยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องที่แย่นะครับ ฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรมาก ปล่อยมันไป ข้อที่สามนะครับ เราคิดไว้เลยครับว่าชีวิตเราไม่ต้องรีบ คือในเรื่องนี้ชีวิตเราไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ แน่นอนว่ามันต้องมีงานมีการอะไร หรือว่ามีเรื่องอะไรที่เข้ามา ถ้าเรามีการวางระเบียบแบบแผนที่ดีเนี่ย ผมว่าคุณทำได้นะครับ โดยที่คุณไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากๆนั่นเองครับ การที่คุณรีบมากไปหรือลนมากไป การงานอาจจะเสียก็ได้ ฉะนั้นทำเต็มที่แบบตั้งใจทำพยายามทำเน้นนะครับ ความละเอียดความชัดเจน เนื้อหาดีกว่าเน้นน้ำนั่นเองครับ เรื่องนี้ต่อมาเรื่องที่สี่นะครับ สิ่งที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันไป เรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับ บางคนน่ะคิดเยอะเนาะ แล้วเก็บมาคิดนะครับ ในทุกๆวันเลย เราต้องไปเจอคำพูดของคนมากมายนะครับ ฉะนั้นผมว่าถ้าเราได้ยินอะไรมาได้ฟังอะไรมา ก็ให้มันผ่านไป ทำอะไรได้ผิดพลาดไปแล้วก็ปล่อยมันไป อย่าไปเครียดนะครับ อย่าไปฝืนว่ามันต้องทำให้ดี ต้องแก้ไขให้ได้อะไรแบบนี้ มันช่างมัน ปล่อยมันไป อย่าเก็บมันมาคิดนะครับ แล้วเริ่มต้นใหม่นะครับ ในวันรุ่งขึ้นครับ เรื่องสุดท้ายครับเรื่องที่ห้านะครับ เรื่องที่ห้านะครับ ไม่ว่าใครจะเข้าใจเราหรือไม่นะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงครับ แน่นอนว่าการที่คุณออกไปใช้ชีวิตในสังคมเนาะ คุณอาจจะเป็นคนแปลกๆนะครับ หรือสังคมแปลกๆก็ได้ ฉะนั้นการที่คุณทำอะไร ในแต่ละวันไม่ต้องไปแคร์สื่อแคร์ใครฮะใช้ชีวิตให้มีความสุขต่อไปนั่นเองไม่ว่าใครจะเข้าใจเราหรือไม่เข้าใจก็ไม่ต้องแคร์เนอะถึงแม้ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่แปลกมากๆก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ไปทำร้ายใครก็ไม่ต้องแคร์อะไรเลย ผมว่าห้าข้อนี้ถ้าคุณทำได้ในทุกๆวันนะฮะมันทำให้คุณชีวิตคุณเบาขึ้นมากเลยครับแล้วใช้ชีวิตได้อย่างดีในทุกๆวันฉะนั้นลองดูนะครับแล้วคุณล่ะครับมีเรื่องไหนบ้างที่คุณยังปล่อยวางไม่ได้ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ